แฟนคลับเซอร์ไพรส์ลิซ่าช็อปปิ้งกับเพื่อนต่างวง คนแห่ถามไม่คิดว่าจะสนิทกันขนาดนี้ อุ้มลักขณาแชร์เรื่องสุดทึ่ง สักไฝลิซ่าเจอเรื่องพีคสุด อัปเดต YG เคลื่อนไหวบางอย่างเกี่ยวกับ Blackpink อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ หลังจากเดินทางกลับเกาหลีมาก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆ ได้เห็นอีกแล้วค่ะสำหรับสาวลิซ่าแบล็คพิงค์ที่ล่าสุดแอบมีคนไปเจอ ว่าเธอนั้นกำลังเดินช้อปปิ้งอยู่กับเพื่อนสาวต่างวง อย่างมินะวง TWICE ซึ่งนั่นก็พากันเซอร์ไพรส์อย่างหนัก และแห่แชร์กันสนั่นโซเชียลเลยทีเดียว จากภาพจะเห็นได้ว่าทั้งสองคนดูสนิทสนม และสดใสกันมากๆ แต่ที่ทำหลายคนอึ้งก็เป็นเพราะว่าไม่คิดว่าทั้งสองคนจะสนิทกันขนาดนี้ เพราะก่อนหน้านี้ก็ทราบกันดีว่าลิซ่าและมินะรวมไปถึงมินนี่จีไอดอลและสาวจีฮโยจากวง TWICE อีกหนึ่งคน เคยได้มีการเผยภาพที่พวกเธอรวมตัวกันไปเที่ยวด้วยกันมาแล้ว แต่หลังจากนั้นพักหลังเราก็มักจะเห็นสาวลิซ่านัดเจอแต่กับมินนี่ซะส่วนใหญ่ จึงไม่คิดว่าจะได้เห็นโมเมนต์ดังกล่าวของเธอกับสาวมินะออกมานั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ภาพของลิซ่าและมินะถูกปล่อยออกมา ชาวบลิงแฟนคลับของสาวลิซ่าก็พากันแชร์สนั่นโซเชียล ในขณะที่วันแฟนคลับของสาวมินะก็ได้ออกมาร่วมแชร์และแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน โดยวันกล่าวว่า โดยปกติแล้วมินะเป็นคนที่ติดบ้านมากๆ เธอไม่ค่อยชอบออกไปเที่ยวไหน หากจะไปก็มักจะไปกับสมาชิกและครอบครัวเท่านั้น วันหลายคนจึงรู้สึกทึ่งและชื่นชมสาวลิซ่ากันยกใหญ่ว่าเป็นคนที่ทำให้มินะออกจากบ้านได้สำเร็จ และที่สำคัญภาพดังกล่าวก็ยังการันตีถึงความสนิทสนมของทั้งคู่เป็นอย่างดีอีกด้วย มาต่อกับอีกประเด็นที่ทำเอาถูกพูดถึงอย่างหนักในโซเชียลช่วงนี้เหมือนกัน หลังจากที่มีนักแสดงชื่อดังอย่างอุ้มลักขณาที่ได้ออกมาพูดถึงไฝมหาราณีของสาวลิซ่าที่ทำให้เธอเจอเรื่องปังๆแบบคาดไม่ถึง โดยในรายการคอโต EP 22 ทางช่อง YouTube ของอาชิตาสเตชันหรืออาชิอาชิตาบิวตี้บล็อกเกอร์สาวสวย ได้เชิญนักแสดงสาวอย่างอุ้มลักขณาหนึ่งตัวแม่สายมูมาร่วมรายการ พร้อมกับเล่าประสบการณ์ไปสักไฝเสริมดวงในตำแหน่งเดียวกับลิซ่าแบล็คพิงค์และยาย่าอุรัสยา ซึ่งเป็นไฝที่อยู่ตรงกลางคอ เป็นไฝมงคลเสน่ห์แรง มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทอง มีคนอุปถัมภ์ไม่มีวันอับโชค ซึ่งเธอได้กล่าวว่าหลังจากที่ไปสักมา เงินก็เข้าไม่หยุด ทั้งเงิน ทั้งงาน ทั้งที่เธอเพิ่งไปสักมาได้สักพักเท่านั้นเอง โดยสาวอุ้มยังได้กล่าวเสริมอีกว่าสักผิดตำแหน่งไม่ได้ ห้ามผิดตำแหน่งนะ ต้องอยู่ตรงนี้นะ มันจะเอียงนิดนึงแต่มันก็เป็นความเชื่อ แล้วมันก็เป็นความชอบ ถ้าใครไม่ชอบในเรื่องของการที่จะไปมีอะไรบนใบหน้า บางคนชอบเกลี้ยงๆก็ไม่ต้องทำ มาอัปเดตเรื่องสัญญาของสี่สาว Blackpink กันบ้าง กับทางต้นสังกัด YG Entertainment หลังจากที่ค่ายได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการ ว่าสี่สาววง Blackpink จะทำสัญญาในลักษณะแยกค่ายไม่แยกวง เนื่องจากต่อสัญญาสำหรับกิจกรรมกลุ่ม แต่ไม่ต่อสัญญารายบุคคล แยกทำกิจกรรมเดี่ยวแบบอิสระ ซึ่งตอนนี้ทาง YG ก็ได้มีการเคลื่อนไหวเพิ่มเติมแล้ว โดยได้มีการลบโปรไฟล์เดี่ยวของทั้งสี่สาวอย่างจีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า ออกจากส่วนการแนะนำศิลปินบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของต้นสังกัด แต่ก็ยังคงชื่อวงของ Blackpink ไว้ นอกจากนี้ก็ยังลบกลุ่ม K-POP ในตำนานอย่างวง Big Bang ออกไป หลังจากที่สมาชิกคนสุดท้ายอย่างจีดากอนตัดสินใจออกจากค่ายด้วยนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ลิซ่ากลายเป็นอิสระ และดูเหมือนว่าเธอจะยังไม่ได้เซ็นสัญญากับต้นสังกัดใหม่ ในขณะที่หลายคนคาดเดาก็คิดว่าเธอน่าจะไปลุยงาน ที่ประเทศฝรั่งเศสเป็นส่วนใหญ่ ด้วยชื่อเสียงที่โด่งดังเป็นพลุแตกของเธอที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และรายได้มหาศาลที่เธอจะได้รับ และที่สำคัญเรทค่าตัวของเธอก็ไม่ธรรมดา หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีรายงานว่าเซรีน แบรนด์แฟชั่น luxury สัญชาติฝรั่งเศสในเครือ LVMH ได้จ่ายเงินให้กับลิซ่ามากกว่า 80.5 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 2,900 ล้านบาท ในฐานะ Global Brand Ambassador ที่กวาดเงินให้กับแบรนด์มหาศาล และมีการประเมินว่าการโพสต์เซรีนบนอินสตาแกรมของลิซ่านั้น ก็ได้สร้างมูลค่าทางสื่อราวๆ 1.37 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 46 ล้านบาท รวมไปถึงมูลค่าทางตลาดโลกที่มีมากกว่า 2,700 ล้านบาท และยังไม่รวมกับอีกหลายๆแบรนด์ที่เธอนั้นยืนที่นั่งเป็น brand ambassador อยู่ และก่อนหน้านี้เธอก็มีข่าวอีกว่าลิซ่าได้ปฏิเสธเงิน 1.3 พันล้านบาท ที่ YG เสนอให้เพื่อต่อสัญญาถึง 2 ครั้ง บอกเลยว่าเธอคนนี้ปังมากจริงๆ